ท่านนายกรัฐมนตรีลุงตู่ของเราบริหารราชการมาเกือบ แปด ปีแล้ว คนก็สงสัยว่าลุงตู่ทำอะไรบ้างนะครับ เรื่องแรกเลยก็คือเรื่องโครงสร้างพื้นฐานลุงตู่เป็นนายกที่สร้างระบบโครงสร้างพื้นฐานได้เยอะที่สุดตั้งแต่มีนายกมานะครับรถไฟฟ้าปรับปรุงสนามบินทางด่วนมอเตอร์เวย์การเชื่อมทางไปยังต่างจังหวัดรถไฟทางคู่ ระบบการคมนาคมส่วนใหญ่จะยังอยู่พัฒนาในยุคของลุงตู่และยังต้องพัฒนาต่อไปครับส่วนที่ สอง ก็คือเรื่องต่างประเทศซาอุดิอาระเบียกลับมาเป็นเพื่อนกับประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งในรอบ สามสิบ ปี ซึ่งมีนายกคนเดียวที่ทำได้ทำให้มีโอกาสเคลื่อนการลงทุนหลายแสนล้านจากซาอุดิอาระเบียมาที่ประเทศไทย รวมถึงการส่งแรงงานที่มีฝีมือช่วยงานที่ซาอุเป็นโอกาสอันดี รวมถึงการส่งอาหาร ซึ่งตอนนี้ไก่ขาดแคลนมากนะครับ ความต้องการสูงมากตัวเลขการส่งออกจะต้องเพิ่มขึ้นแน่นอน รวมถึงเรื่องโครงการที่ช่วยเหลือประชาชนคนละครึ่งบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเบี้ยคนชราหรืออะไรต่างๆลุงตู่ทำมาหมดเลยนะครับ ซึ่งหลายท่านคงจะยังไม่รู้สึกตัวแต่พอพูดถึงก็จำได้ใช่ไหมครับ ผลงานลุงตู่ยอดเยี่ยมครับ
ผมต๊ะ พลัฏฐ์ ศิริกุลพิสุทธิ์ผู้สมัครสสกรุงเทพมหานครพรรครวมไทยสร้างชาติเขตหนึ่งพระนครสัมพันธวงศ์ป้อมปราบมือเศรษฐกิจจุลภาคเน้นที่ฐานรากเศรษฐกิจหมุนเวียนครับ